ด้านการศึกษาเรามีมติไว้แต่เดิมว่า ให้เปิดเรียนป.4 ขึ้นไปเนี่ยตั้งแต่วันที่ 17 เป็นพฤษภาคมเป็นต้นไปและหลังจากเปิดแล้ว 2 สัปดาห์ก็ให้พิจารณาที่เป็นเด็กเล็กต่ำกว่าป.4 วันนี้ได้มีมติเพิ่มเติมครับว่าให้เปิด 17 พฤษภาตั้งแต่ป.4 ขึ้นไปเหมือนเดิมและก็ที่ต่ำกว่าป.4 นั้นให้เปิดวันที่ 1 มิถุนายนนะครับยกเว้นว่าคณะกรรมการโรคติดต่อเขตพื้นที่พร้อมก่อนวันที่ 1 มิถุนายนนะครับก็ให้เปิดก่อนได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ตั้งใจที่จะเปิดเด็กต่ำกว่าป.4 เป็นป.3 หรือเป็นเด็กเล็กหรือชั้นอนุบาลต่างๆเปิดได้ครับตามที่กรรมการโรคติดต่อพื้นที่เขตพื้นที่พิจารณาอนุญาตได้เลยนั้นใครที่จะเปิดไม่2ใน3จะเปิดเต็ม 100% หรือจะเปิด1 ใน 4ก็เปิดได้วันนี้ถ้าจะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการปรับเปลี่ยนในการเปิดเนี่ยขอให้เป็นไปตามกรรมการเขตพื้นที่พิจารณาได้เลยครับเพราะเราไม่ต้องมารอว่าให้จังหวัดสั่งหรือจังหวัดห้ามจริงๆจังหวัดไม่ได้ห้ามมาแต่เดิมแต่เพียงให้เกิดความชัดเจนว่าเพราะฉะนั้นเราวางแผนว่าให้เปิดป.4 ได้ 17 พฤษภาและ ต่ำกว่าป.4 ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนามีข้อยกเว้นว่าหากกรรมการเขตพื้นที่เห็นว่ามีความพร้อมก็สามารถพิจารณาให้เปิดก่อนได้เลยนะครับทั้งนี้ให้ท่านพิจารณาข้อสำคัญครับในการเปิดเรียนนั้นอยากให้มีการประเมินตามมาตรการที่กำหนด 2 ให้มีแผนเผชิญเหตุไว้ให้พร้อมแล้วกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากและกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินพบผู้ป่วยขึ้นมาการสั่งปิดโรงเรียนต่างๆก็เบื้องต้นให้เป็นอำนาจของเขตพื้นที่แต่ละเขตนะครับและก็เขตมัธยมและก็ศึกษาธิการจังหวัดที่จะดูเอกชนต่างๆท่านพิจารณาได้เลยนะครับหากมีอะไรที่ผิดปกติกรรมการโรคติดต่อก็จะมีข้อสั่งการพิเศษไปต่างหากหากไม่มีการพิจารณาหรือข้อสั่งการใดก็ให้อยู่อำนาจของกรรมการโรคติดต่อของเขตพื้นที่นี่คือเรื่องที่2ครับ
โครงการ Chevron Enjoy Science Camp เป็น STEM for TVET ในหลักสูตรของ Active Physics ซึ่งเป็นหลักสูตรเฉพาะของกลุ่มอาชีวศึกษา
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด